ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แม้วรุกฆาตประวิตรปิดล้อมบ้านป่านะครับผู้กุมนะครับดีลใหญ่ส่งซิกลอยแพก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับการที่นะครับทักษิณออกมานะครับและพูดนะครับถึงบ้านป่ารอยต่ออันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่านะครับทักษิณก็คงจะคำนวณแล้วอะไรแล้วนะครับว่ายังไงพรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้าหือไม่กล้าโงหัวอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะเพียงแค่ว่าวันนี้ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลกล้าหือกล้าโวยหรือกล้าพูดอะไรนะครับบอกแต่เพียงว่าวันนี้ให้เศรษฐานะครับยุบสภานะครับยุบสภาเท่านั้นรับประกันได้พรรคร่วมรัฐบาลนะครับกลัวจนขี้หดตดหายกลัวจนขี้ขึ้นสมองกลัวจนขี้ราดเต็มกางเกงอย่างแน่นอนเพราะพรรคร่วมนะครับกลัวที่สุดคือการยุบสภาเพราะถ้ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลแน่คำนวณเอาไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ที่นะครับแม้วหรือว่าทักษิณชินวัตรออกมาพูดถึงบ้านป่ารอยต่อได้แบบนี้นะครับโดยไม่เกรงกลัวโดยไม่สนใจว่าพรรคร่วมจะคิดยังไงก็อย่างที่บอกคำนวณแล้วว่ายังไงพรรคร่วมก็ได้แค่ยืนกุมไข่แล้วรอเพราะกลัวการยุบสภาอย่างแน่นอนนะครับแม้วรุกฆาตประวิตรปิดล้อมบ้านป่าผู้กุมนะครับดีลใหญ่นะครับส่งซิกลอยแพ บ้านป่าผู้โดดเดี่ยวประวิตรเจอทักษิณท้ารบหลังบ้านจันทร์ส่องหล้ารับสัญญาณตรงนะครับปอน้องเล็กนะครับแยกทางปอพี่ใหญ่ดิวไม่หักไม่ล้ม เบื้องหลังประวิตรนะครับเจ้าพ่อบ้านป่านะครับเจอทักษิณท้ารบหลังบ้านจันทร์รับนะครับ สัญญาณตรงนะครับปอน้องเล็กนะครับ แยกทางปอพี่ใหญ่ดิวไม่หักไม่ล้ม10 ปีระบอบ3ปอได้เวลาปิดฉากประยุทธ์พ้นวงจรอำนาจประวิตรหลงกลิ่นมายาการเมืองไม่ยอมทิ้งบ้านป่าจึงถูกรูปคมนะครับเสียของไม่ยอมทิ้งฝันบั้นปลายชีวิตไม่ยอมปิดบ้านป่ารอยต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเจอทักษิณชินวัตรรูปคมกลางงานบวชที่ปทุมธานี สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคำให้สัมภาษณ์ของทักษิณในงานบวชของลูกชายนายกเบี้ยวที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกลายเป็นบทวิเคราะห์ทางการเมืองอันร้อนแรงในสื่อทุกสำนักนะครับหากจะมีความวุ่นวายก็แถวบ้านป่านั่นแหละแต่ไม่เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับรัฐบาลทักษิณตอบคำถามนักข่าวในประเด็นทำไมไม่ไปฟังอัยการสั่งฟ้องคดี112แต่โพไปแตะที่ในบ้านป่าแต่นะโผล่นะครับไปแตะบ้านในป่าพันที่นักข่าวถามว่านะครับพลเอกประวิตรหรือไม่ทักษิณพิ้วตอบว่าไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า การเคลื่อนไหวของทักษิณครั้งล่าสุดสะท้อนว่านายใหญ่มีความมั่นใจ ในดิวนะครับหลักไม่หักไม่ล้มหรือว่าข่าวบางกระแสว่าเคลียร์ซุปเปอร์ดิวได้แล้วด้านหนึ่งอาการมั่นอกมั่นใจของนายใหญ่นั้นอาจจะมาจากสัญญาณที่ว่าพี่น้องสองปออยู่ในสถานะสายน้ำไม่ไหลกลับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นวงจรการเมืองและทำหน้าที่องคมนตรีรับใช้เบื้องพระยุคลบาทนะครับขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังยืนยันที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดในรัฐบาลสักครั้งในชีวิตจึงไม่ยอมปิดบ้านป่ารอยต่อล้มเศรษฐาล้มทักษิณจากว่าไปแล้วขบวนการ40 สวนั้นมีรอยร้าวอย่างชัดเจนว่ามาจากบ้านป่ารอยต่อชนิดยากที่จะปฏิเสธนับตั้งแต่ตัวละครรับอักษรย่อพอพานอดีตสวคนดังผู้เขียนคำร้องยื่นถอดถอนนายกที่ชื่อเศรษฐาและพิชิตชื่นบานรวมถึงสวอีก2คนคือ มหนพนะครับเดชวิทักษ์และวงสยามเพ็งพานิชภักดีที่เป็นตัวเดินเกมร่ารายชื่อสวก็ล้วนแต่ใกล้ชิดกับ รุงบ้านป่า ส่วนสวตัวตึงอย่างสมชายแสวงการประพันธ์คุณมีดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรมและจเด็จอินสว่างก็เป็นแกนเปิดในช่วงหลังนะครับอีกคนคือพรจเด็จวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภาซึ่งก่อนหน้านั้นพรเพชรนะครับถูกมองว่าอยู่ในสายของพลเอกประยุทธ์หลังจากลุงตู่วางมือประธานสภาคนนี้ก็หันไปหาบ้านป่ารอยต่อเป้าหมายของ40 สว คือสอยเศรษฐาร่วงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเปลี่ยนตัวนายกหรืออาจถึงขั้นสลับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับตำนานล้มรัฐบาลบ้านป่ารอยต่อเป็นบ้านที่มีเป็นเชิงสัญลักษณ์ในเชิงอำนาจอันหมายถึงที่ตั้งสำนักงานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดภายในกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์หรือร.1 รอ.หลังเกษียณในตำแหน่งผบ.ทบ.นะครับเมื่อปี 2548 พลเอกประวิตรก็นั่งทำงานที่มูลนิธินะครับอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดปี 2552 ถึง 2553 บ้านป่ารอยต่อเคยเป็นเซฟเฮาส์จัดตั้งรัฐบาลพลิกขั้วก็มีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากยึดอำนาจปี 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝั่งบ้านป่ารอยต่อโดยพี่ใหญ่พลเอกประวิตรก็มีบารมีล้นแผ่นดิน ช่วงปี 2561 ถึง 2562 บ้านป่ารอยต่อเสมือนแหล่งชุมนุมนะครับมังกรซ่อนพยัคฆ์เช่นพลเอกประวิตรฝ่าต้อนนักเลือกตั้งเข้ามาพูดคุยและเตรียมการจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐสมัยรัฐบาลประยุทธ์ภาค 2 บ้านป่ารอยต่อไม่ต่างจากทำเนียบสาขา 2 เพราะใครๆต่อใครก็วิ่งมาหาลุงป้อมนักการเมืองกลุ่มทุนและข้าราชการทุกสีนะครับที่สำคัญในการปี 64 บ้านป่ารอยต่อยังเคยเป็นกองบัญชาการโหวตล้มป.ประยุทธ์ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเวลานั้นมีการเตรียมชูพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเผอิญแผนโหวตนะครับล้มรั้วพลเอกประยุทธ์นะครับจึงลงมือเชือดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรนับจากนั้นมาพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยไว้วางใจพลเอกประวิตร ยุทธการล้มเศรษฐาล้มทักษิณจึงไม่บรรลุเป้าหมายเพราะลุงตู่ขออยู่อย่างสงบลุงบ้านป่าจึงพบกับความเจ็บช้ำอีกคราอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมามีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะสองลุงนี้แตกกันหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ผมว่าทักษิณประเมินแล้วยังไงพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็มือยืนเอามือกุมไข่อย่างแน่นอนเพราะคำว่างั้นยุบสภามันทำให้พรรคร่วมรัฐบาลกลัวจนขี้หดตดหายกลัวจนขี้ขึ้นสมองกลัวจนขี้ราดเต็มกางเกงเพราะกลัวยุบสภาครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ